สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มันจะพาหลานน้อยไปหาหมอพี่น้องบ่สบาย สองสาม มื้อเลยพี่น้อง ตึง
สบายดี สบายดีหรือสวัสดีนะคะป้าลุง
โอ้ ยหมูดิ้น หมูดิ้นกบอีปีบ่บังหำ หึ
ผมไม่ค่อยสบายครับ พาไปหาหมอก่อนจ้า
ไปโรงหมออีกแล้วว้าย
ไปกับหลาน ไปแต่โรงพยาบาล หาตังค์ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ไปครับทุกคน ไปฉีดยา ฉีดก้น
เบิ่งเด้อไปเหยียบซะเด้อตีนสินยาวๆนะพาหลานวางลงซะเด้อ สามล้อเอ้ยสามล้ออยู่ซ้าย นั่งสามล้อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเราเดินไปเหรอคะเนี่ย แม่ย่างไปหน้าปากซอยจ้า
พกลงแนะนำผากร้านใส่เสื้อ ฮัลโหลอีแน่
เราจะ อ้อลม
บ่ใส่แมสให้มันจักดีบ่ทำน้อย
อยู่สาธุเหรอครับ ครับครับ ลงไป ตรงนี้ จะตรงไป ไปจอดข้างหน้า ต่อหน้าธนาคาร ข้างหน้า
ฮอดแล้ว
จอดได้ไหม รถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลย มันเป็นงาน
อืม ลงจอด
จอดจอดนี่กัน
จอดตรงนี้ก็ได้ครับลงแป๊บเดียว
ครับ ลงลงลงครับ
อ่าปีงานยังพี่น้อยบัดทีนี้ คนเต็มเลยพี่น้อย ฮะนอนบ่ตื่นตื่นบ่อยฮะ คือนอนก็ใจได้นี่ พาหลานน้อยมาหาหมออีกแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ มานั่งเอามานั่งรอหลานชายเพิ่นพี่น้องเพราะว่า
รอหลาน รออันนี้
ประมาณจักจักจักนาทีเขาบอก
อืมบ่รู้เพราะว่าคนหลาย
แม่นพี่น้องคนก็หลายพี่น้อง
อันนั้นเข้าไปก็ ปิดกล้องเข้าไปเออคนเยอะมาก
ต่อแถวพี่น้องต่อแถว
คงจะคิว คงจะคิวยาวไหม
แม่น
จับไปคิว <laughs> ไปคิว
จะไปคิวนำติ
หรือว่าเราโทรจองอหย่างก็บ่รู้แต่
แม่น
น่าจะโทรจองมาตั้งแต่ตอนห้าโมงกว่าๆโทรมาจอง เป็นไข้บ่สบายพี่น้องเอ้ยมาอยู่
สามมื้อเลยพี่น้อง
อยู่ไกลพ่อไกลแม่ก็ เป็นไข้เป็นหนาวไว้แบบนี้พามาหาหมอก่อน
ว่าให้เมือบ้านปีใหม่ก็พ่ออยากเลี้ยงเองพี่น้องก็เลยบอกว่าเว้ากับเพิ่นก็ให้เข้าใจว่าถ้าเรารักลูกเราก็ต้องมาตั้งใจหาเงิน
น่าจะเป็นไข้ธรรมดา
ถ้าบ่เอาลูกกลับเมือพี่น้องก็แต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ เสียแต่ค่ากินพี่น้องกับค่าห้องพี่น้อง
พอแต่ พอแต่ได้ค่าเป็นเพิดลูกแล้วก็นมลูก
แม่น ค่าบ้านก็ยังอย่างน้อยก็ยังมีสองแรงพี่น้องหาเทิงเทิงน้องชายแล้วก็น้องไผ่พี่น้องหาช่วยกันก็ ผู้หนึ่งก็แม่น
พอได้ส่งให้ลูกแล้วก็ เรือนก็ทันได้แล้วสร้างบ้าน
ค่าแรงคนหนึ่งก็พอได้ส่งให้ลูกหรือว่าจ่ายค่าห้องค่ากินพี่น้องค่าแรงผัวคือเป็นการที่เก็บสร้างบ้านพี่น้องเพราะว่า
สร้างบ้านก็ทันบ่ทันได้แล้ว
น้องบ่าวเบนก็ยังสร้างบ้านบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างบ้านมาลูกสอง ลูกสองคนจ้า
แม่น
บ่บ่อยลูกสองแล้ว หาเงินก็ สู้สู้ไป แต่ละมื้อแต่ละเว็น
แม่น อยู่นำกันไปแหละพี่น้องกับน้อง
อุ้ยพี่เบน มันมันมีมันเป็นงานหรือว่ายังไงคนเยอะหรือไง
น่าจะแม่นจักงานอิหยังบ่เคยมาเพราะว่า
ใช่ไหม คนเยอะมาก
คนหลายพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยอาเขาฉีดยาอยู่บ่เอ่อ
น่ายา ฆ่าเชื้อเลยนะจ๊ะฆ่าเชื้อเลยนะจ๊ะมาแล้ว
ก็กลับบัดนี้ ย่างหารถแท็กซี่กลับห้องพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนมันหลายรถก็ค่อนข้างจะอึดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนใช้บริการ หลายคนแหน่พี่น้องก็เลยอุ้มหลานน้อยย่างไปเรื่อยๆ จะได้ก็มาพังเบิ่งอาการตอนอยู่ห้องนะพี่น้องเนาะฮอดห้องจะได้เล่าอาการว่าของหลานน้อยเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็เสียงรบกวนหลายนะพี่น้องก็เลยจะ ไปเล่าอาการอยู่ห้องครั้งเทื่อเดียวก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย
ไม่หมดที่ว่า
พาหลานน้อยย่างข้ามสะพานลอยพี่น้องลัดรถแท็กซี่แท็กซี่บ่มีพี่น้องเอ้ย
นี่เจ้ากันหล่นลงมาจากรถ
หนูก็น้อยเลยครับ
โอ้
เหนื่อยจ้าพาหลานน้อยตากลมอยู่
วิ่ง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 ฮะ
เหนื่อย พากันย่างว่าซั่น รถยังรถแท็กซี่ยังบ่มี
เจ๊หมอพี่
รถมารวย ก็เลยมี
ไปย่าง
กี่นาทีคะ กว่าละกว่าจะมีแท็กซี่
เฮ้ยพาหลานมาตากหมอกพี่น้องเอ้ยรอแท็กซี่
รอฮอตฮอต
โบกสองคันสามคันก็บ่บ่บ่รับพี่น้องเอ้ย มาฮอดก็ปิดไฟเขียวแล่นเลยเขาย้านตามเบิ่ง
มันก็จะไปแล้วมันปิดถอยหลัง
อืม
รอคันนั้นก็ปิด คอยนะถอดกระเป๋าสามกระเป๋า ไม่มีเลย เป็นเป็น
สงสัยเราน่ากลัว มันคือแก๊งอัน
เวลาเขาเจ้าย่างแล้วก็ลบทางเขาเจ้านี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เนี่ยสามล้อนะ
นั่งสามล้อนี่พี่น้อยสบายใจดี
กำลังจะตกกำลังจะตก
ยิงเด็ก
เกือบได้เล่นแล้ว
ยิงเด็กไอ้ดอเนี่ย
เออ
ไปเกินห้องบัดนี้
ไป
อ่าบายเด็กไอดอลเรา
ไปครับ รถเด้อ
เป็นนุ่มเหรอ
มา
มาหอดแล้วบัด
เปิดอันเทิงให้มันมีแห้งไหม
ฮะ
ได้ได้แต่กินหมูแดงสุกกินแต่ว่ากินทุเรียน
พ่อแม่มาถูกพามาถูกมายากพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยก็พากันนั่งรถก็เพื่อจะมาได้พี่น้อง
ย่างก่อนจ้าเดินก่อน
ต้องได้เดินได้ย่างพี่น้องเอ้ย
เดินย่างจนเมื่อย
สู้ไปหาไปนะพี่น้อง ก็บ่ได้เป็นหยังแต่ว่าบางคำ
ไข้ปกติ
ไข้ปกติเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็
นึ่งข้าวไหม
อยากยึงท้องหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนดูดนมแม่พี่น้องดูดเพิ่นจะเอาลมเข้านำพี่น้องก็เลยอยากตึงท้อง
เสียงจ๊ดจ๊ดจ๊ดเวลาดูดนมแม่
เสียงจัดจอดหลายพี่น้องเอ้ย
คอกระแดง
คอกระแดงนะลูก
คอกระแดงดิ
คอแดง
คอกระแดงนำโอ้ยคนหักเกิดมา เป็นไข้เลยพี่น้อง
ยังบ่ยังบ่พอเดือดบ่เนี่ยอุ้ยอุ้ยกินร้ายกระโตก
แม่น
ยืดในแข้งค่ะลูกบ่ได้ยืดแต่ดนไปเออปึ๊บว้า ยืดแข้งครับ โคตรแต่ดนเลย โคตรแต่ดนเลยยืดให้ปลาลูกมั่งลูก
ค่าเสียหายเพิ่นก็ห้าร้อยปลายบาทพี่น้องค่ายมค่ายาน้อยๆก็
ห้าร้อยแปดสิบ
<laughs>
ก็อย่าดอกเศร้าแล้วก็พอแล้วนะลูก
รวมไปรวมมาค่าไปค่ามาก็ตกประมาณอยู่หกร้อยปลายบาทพี่น้องเอ้ย ยาได้เขาหายายังไงมากินซั่นน่ะ
บ่ยาในกระเป๋าอันนี้หรือกระเป๋าขาว
ลงลืมยาคน
บ่ได้ยินเด้อ
นะครับ งักงักงักเอ้ยหลานชายน้อยคือ น่าให้ล่ะ
เก่ง
ให้ถุงยาเด็กคนน้อยนี่ เบิ่งก่อนพี่น้องว่ามีหยังนี่
เดี๋ยวทิ้งเลย
มารวมแรงรวมใจนะเฮ้ยมือเดียวนี่ อืมยาซะสักอืม
อ่ะติ้งหน่อย
ช่วยตัวเองได้ดอก
อันนี้น่าจะเป็น
ติ้งหน่อยสาวเอ้ยติ้งหน่อย ได้
อืม
ยาฆ่าเชื้อ
ได้ เอ้ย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  ด่าคนหูได้นี่นะ มานั่น ใส่ส่งกับสีชมพูเสื้อกับสีชมพูได้ คือ นะลูก
วันวันละสี่หาหกครั้ง น่าจะเป็นพวกยาแบบ
เนาะ
น่าจะเป็นพวกยาแก้อักเสบอย่างนี้เนาะ
เขาเขียนไว้อยู่ ยาฆ่าเชื้อบ่แม่น
อืม
นั่นแหละฆ่าเชื้อแก้อักเสบ
เด้อเด้อเด้อ
หาพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาภาควรพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณทุกทุกท่านทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนพี่น้องเอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกท่านเด้อพี่น้อง
หลายๆคนก็อาจจะหยุดบ้าง
บ่รู้คือกัน
พรุ่งนี้วันสำคัญเป็นวันพ่อนะคะ
แม่สบายดีพี่น้อง
อวยพรให้พ่อแม่ ป้าลุงทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้า
สบายดี